พระสุพรรณหลังผานเนื้อชินสังฆวานรพิมพ์พระสุพรรณหลังผานกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี พุทธศิลป์สกุลช่างราชสำนักอู่ทองยุคต้นผู้สร้างคือมหาฤาษีพิมพิลาไลย ฤาษีตาไฟ อายุพระนับแต่แรกสร้างถึงปัจจุบัน หกร้อย ปีเศษ ดอกจัน ดอกจัน ประวัติความเป็นมาของพระสุพรรณหลังผานตาม บันทึกลานทอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากสำเนาจารึกลานทองที่ค้นพบกล่าวถึงการสร้างพระสุพรรณหลังผานไว้ความว่า สุภมัสดุ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า สิทธิการิยะแสดงบอกไว้ให้รู้ว่าฤาษีทั้งสี่ตนพระฤาษีพิมพิลาไลยเป็นประธาน เราจะทำด้วยฤทธิ์ทำด้วยเครื่องประดิษฐ์ มีสุวรรณเป็นต้น คือบรมกษัตริย์พระยาศรีธรรมโศกราช เป็นผู้มีศรัทธาพระฤาษีทั้งสี่ตนจึงพร้อมกันนำเอาแต่ว่านทั้งหลายพระฤาษีจึงอัญเชิญเทวดามาช่วยกันทำพิธี เป็นพระพิมพ์ไว้สถานหนึ่งแดงสถานหนึ่งดำให้เอาว่านทำเป็นผงก้อนพิมพ์ด้วยลายมือของมหาเถระปิยทัสสีศรีสารีบุตรคือ เป็นใหญ่เป็นประธานในที่นั้นได้เอาแร่ต่างๆมีอานุภาพต่างกันเสกด้วยมนต์คาถาครบสามเดือนแล้วท่านให้เอาไปประดิษฐ์ไว้ในสถูปแห่งหนึ่งที่เมืองพันทูม พุทธคุณของพรสุพรรณสุพรรณหลัง ผ่านเลื่องชื่อลือชาตั้งแต่บร่ำโบราณ ซึ่งปรากฏในจารึกลานทองที่ได้จากกรุและถูกคัดลอกออกเป็นหก สำเนากล่าวถึงกรรมวิธีการสร้างและ อุปเท่ห์ อันหมายถึงวิธีการอาราธนาองค์พระเพื่อให้ท่านช่วยเหลือในสถานการณ์ต่างๆสำหรับพระผงสุพรรณ แล้วท่านได้ระบุว่าฤาษีผู้สร้างได้ลำดับอุปเท่ห์ไว้ ดังนี้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพระคาถาบูชาพระสุพรรณหลังผานกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุอุปเท่ห์การใช้และพุทธคุณพระสุพรรณหลังผานสำหรับผู้ที่มีพระกรุเมืองสุพรรณให้บูชาพระด้วยพระคาถาดังนี้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอุปเท่ห์ในการใช้พระสุพรรณหลังผานตามบันทึกลานทอง ถ้าผู้ใดพบเห็นได้รับเอาไปไว้สักการบูชาเป็นของวิเศษแม้จะมีอันตรายประการใดก็ดีให้อาราธนาไว้ที่คอคุ้มครองภยันตรายได้ทั้งปวง เอาพระลงสรงน้ำมันหอมแล้วนั่งบริกรรมด้วยบทพุทธคุณ ธรรมคุณสังฆคุณหนึ่งร้อยแปดจบบทพาหุงสิบสามจบใส่ขันสำริดแล้วว่านั่งอธิษฐานเอาตามความปรารถนาเถิด ให้ทาทั้งหน้าผมคอและหน้าอก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้าจะใช้พระสุพรรณหลังผานในด้านเมตตาให้มีสง่าราศีเจรจาให้คนทั้งหลายเชื่อฟังยำเกรง ให้เอาพระผงสุพรรณไว้ในน้ำมันหอมเสกด้วย พระคาถานวหรคุณสิบสามจบ พระคาถาพาหุงสิบสามจบ พระคาถาพระพุทธคุณสิบสามจบให้เอาดอกไม้ธูปเทียนทำพิธีในวันเสาร์น้ำมันหอมเก็บไว้ใช้ได้เสมอทาริม ฝีปากหน้าผากและผอมอ สี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้าผู้ใดพบพระตามที่กล่าวมานี้พระว่านก็ดี พระเกสรก็ดีหรือพระที่ทำด้วยแร่สังควานรก็ดี อย่างประมาทเลยอานุภาพพระทั้งสามอย่างนี้ดุจกำแพงแก้วกันอันตรายทั้งปวงแล้วให้ว่า พระคาถาทเยสัน ถ้าผู้ใดพบพระตามที่กล่าวมานี้พระว่านก็ดี พระเกสรก็ดีหรือพระที่ทำด้วยแร่สังควานรก็ดี อย่างประมาทเลยอานุภาพพระทั้งสามอย่างนี้ดุจกำแพงแก้วกันอันตรายทั้งปวงแล้วให้ว่า พระคาถาทเยสันตาจนจบพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณพาหุงไปจนจบแล้วให้ว่าดังนี้ กเตสิกเกกระชังมหาชัยยังมังคะสังนมพทา แล้วให้ว่า กิริมิติกุรุมุทุ เกเรเมเถกรมัทประสิทธิแล เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพระคาถาของเสือมเหสวน พระคาถาคงกระพันแคล้วคลาด พุทธังคงหนังธรรมมังคงเนื้อสังคังคงกระดูกพุทธบังไฟโทบังรูปทาปิดปากกระบอกยะไม่ออกอุทโธอุทโธ หนึ่ง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม้อันตรายสักเท่าใดก็ดีให้นิมนต์พระใส่ไว้ บนศีรษะหรืออาราธนาผูกไว้ที่คอ อันตรายทั้งปวงหายสิ้นแล สอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้าจะเข้าการรณรงค์สงครามให้เอาพระสงฆ์น้ำมันหอมเสกด้วยพระคาถานวหรคุณแล้วเอาน้ำมันหอมมาใส่ผมไปได้สำเร็จความปรารถนาแล สี่สาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้าผู้ใดจะประสิทธิ์ด้วยหอกดาบศาสตราวุธ ทั้งปวงให้อาราธนาพระสงฆ์น้ำมันหอมใส่ชันสำริด พิฐานเอาตามความปรารถนาเถิดแล้วเสกด้วยพระคาถาพุทธคุณ พระคาถาธรรมคุณ พระคาถาสังฆคุณหนึ่งร้อยแปดคาบพระคาถาพาหุงสิบสาม จบเอาน้ำมันหอมทาทั้งหน้าคอหน้าอกแลผมจะสำเร็จผลตาม ความปรารถนาทุกอย่างอยู่คงกระพันชาตรีศาสตราวุธทั้งปวงจะมิมาต้องตัวผู้นั้นเลย ศักดิ์สิทธิ์แท้ สี่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้าผู้ใดจักใคร่ได้มาตุคามท่านให้อาราธนาพระสงฆ์น้ำมันหอมแล้วเอาน้ำมันหอมนั้นมาใส่ใบพลู ประสิทธิ์แก่คนผู้นั้นจะศักดิ์สิทธิ์แก่ผู้นั้นแล ยี่สิบห้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้าจะให้มีสง่าราศีเป็นสิริมงคลการเจรจาให้ผู้อื่นเชื่อฟังยำเกรงท่านให้อาราธนาพระสงฆ์น้ำมันหอมหุงขี้ผึ้งสีปากเสกด้วยพระคาถานวหรคุณสิบสามจบพระคาถาพาหุงสิบสามจบพระคาถาพุทธคุณสิบสามจบให้เอาดอกไม้ธูปเทียนบูชาทำพิธีในวันเสาร์แล้วเอาขี้ผึ้งทาริมฝีปากหน้าอกแลผมจะศักดิ์สิทธิ์แก่ผู้นั้นตามปรารถนาคนทั้งหลายทั้งกลัวทั้งเกรงเก็บไว้ใช้ได้เสมอเป็นมหาวิเศษ หก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้าว่าจะค้าขายก็ดีจะไปหนบกหนเรือก็ดี ท่านให้นมัสการด้วยบทพาหุงแล้วอาราธนาพระสงฆ์น้ำมันหอมเสกด้วยพระคาถาอิติปิโสสิบเอ็ดคาบแล้วเอาน้ำมันหอมนั้นประพรมของเอามาลูบหน้าลูบศีรษะและกินบ้างถ้าแม้จักไปขายนกไก่เรือก็ศักดิ์สิทธิ์ คนทั้งหลายขายไม่ได้เราก็ขายได้ เจ็ด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้าจะคิดการสิ่งใดหรือจักไปหนไหนไหนจะให้สมความปรารถนา ท่านให้อาราธนาพระใส่บนศีรษะก็จักสมความปรารถนาประเสริฐนักแล สี่สิบสี่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้าจักให้สวัสดิมงคลเจริญผลสถาพรทุกเมื่อให้เอาดอกไม้ดอกบัวบูชาทุกวันถวายพรพระพิมพ์ทุกวันจะปรารถนาสิ่งใดก็สำเร็จผลทุกอันแล สี่เก้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้าไปในที่ต่างๆอยากกินน้ำหาน้ำไม่ได้ท่านให้อาราธนาพระใส่ไว้ในปากหายอยากน้ำแล สิบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้าเอาพระไว้บนศีรษะแล้วปืนแลหน้าไม้ยิงมาเป็นห่าฝนก็ไม่ถูกตัวเรา สิบเอ็ด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้าจะให้เป็นมหาจังงังให้อาราธนาพระไว้ บนศีรษะแล้วท่านให้อธิษฐานเอาเถิดสัตว์ทั้งหลายทำร้ายเราไม่ได้เลยคงยืนอยู่อย่างนั้นเงื้อก็เสื้อเปล่าทำอะไรเราไม่ได้ สิบสอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้าเกิดเป็นถ้อยความขึ้นโรงศาลจักให้ถ้อยความนั้นละลายหายสูญไปท่านให้อาราธนาพระสงฆ์น้ำมันหอมแล้วเอาด้ายสิบเอ็ดเส้นทำไส้เทียนเอากระดาษยันใส่ชื่อมันห่อใส่เทียนนั้นเสกด้วยพระคาถานวหรคุณตามถวายพรพระบูชาประดิษฐานไว้แล้วพิธานเอาตามความปรารถนา เถิดจะประสิทธิ์แก่ผู้นั้นฝ่ายมันสู้เรามิได้เลยศักดิ์สิทธิ์แลให้เอาคาถานี้ทำเส้นเทียนเถิด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอุปเท่ห์ดังกล่าวให้ขึ้นต้นด้วย นะโมสามคาบและใช้ได้กับพระกรุแถบสุพรรณบุรีทุกประเภท และอื่นๆ พระเจ้าห้าพระองค์และสายวิชาเพชรกลับของหลวงพ่อทบและอื่นๆ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อผงโสฬสคลุกรักจุ่มรักพิมพ์ชลูดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรี อรรถาธิบายพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง โดยอทง หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงท่านเกิดพฤหัสบดีเดือนยี่ปีฉลูพศสองพันสามร้อยห้าสิบแปด ช่วงรัชสมัยของรัชกาลที่สอง เป็นบุตรของนายนาคและนางจันพื้นเพเดิมท่านเป็นคนแหลมใต้คลองประอุดมปากเกร็ดนนทบุรี หลวงปู่เอี่ยมท่านอุปสมบทตอนอายุ ยี่สิบสอง ปีในปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ณ พัทธสีมาวัดบ่อ หลวงปู่เอี่ยมท่านมรณภาพในวันจันทร์ที่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบแปด รวมสิริอายุ แปดสิบ ปีพรรษาที่ ห้าสิบเก้า วัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อของท่านมีหลายประเภท ทั้งตะกรุดโสฬสและพระปิดตาซึ่งมีทั้งเนื้อผงพุทธคุณโสฬสล้วนๆ ยุคแรก แล้วจึงทารักเพื่อรักษาเนื้อพระ เนื้อผงพุทธคุณโสฬสคลุกรักจุ่มรัก แม่พิมพ์มาตราฐานที่สืบค้นกันมาจนถึงที่สุด และจะไม่มีเกินไปกว่านี้มีดังนี้ หนึ่ง พิมพ์ชลูดใหญ่หรือพิมพ์ว่าวจุฬาใหญ่ สอง พิมพ์ตะภาพหรือพิมพ์ว่าวจุฬาเล็ก สาม พิมพ์พนมมือหรือพิมพ์วันทา อลมีทั้งหน้าเดียวและสองหน้า ปฐมเหตุแห่งการสร้างพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง ดอกจันตอนที่หลวงปู่เอี่ยมท่านย้ายมาจำพรรษาที่วัด หลังจากที่หลวงปู่เอี่ยมท่านย้ายมาจำพรรษาได้แปดเดือนหลวงพิบูลสมบัติบ้านท่านอยู่ปากคลองบอ่างลำพูพระนครได้เดินทางมานมัสการหลวงปู่เอี่ยมและหลวงปู่เอี่ยมท่านได้ปรารภถึงความยากลำบากในการทำอุโบสถและสังฆกรรม เนื่องจาก สถานที่เดิมได้ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาล จึงต้องการบูรณะเพื่อเป็นถาวรวัตถุให้เจริญรุ่งเรือง สืบไปท่านจึงบอกบุญให้กับญาติโยม เพื่อหาปัจจัยมาสร้างโบสถ์และกุฏิสงฆ์การนี้ท่านได้สร้างพระปิดตาและตะกรุดโสฬสขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อแจกให้กับญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมสร้างวัดในครั้งนี้อีกด้วย เกล็ดทอองอ พระปิดตาเนื้อผงพุทธคุณโสฬสและตะกรุดโสฬสมงคลหลวงปู่เอี่ยมท่านจัดสร้างพิเศษสำหรับญาติโยมที่นำหินทรายมาช่วยในการสร้างวัดหนึ่งลำเรือท่านก็จะมอบให้เป็นพิเศษ พระสมเด็จวัดพลับ กรุกระรอกเผือก ปฐมกรุพระสมเด็จวัดพลับ เนื้อผงวิเศษห้าประการพิมพ์ตุ๊กตากลาง นิยม กรุวัดพลับ วัดราชสิทธาราม ในปัจจุบัน กรุงเทพมหานคร พระสมเด็จวัดพลับผู้สร้างคือสมเด็จสังฆราชสุขไก่เถื่อน ปลสังฆราชสุขไก่เถื่อน ท่านเป็นพระอาจารย์ของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง สังฆราชสุขไก่เถื่อนท่านได้สร้างพระสมเด็จวัดพลับไว้ในสมัยที่ท่านเป็น สมเด็จญาณสังวร ครองวัดราชสิทธาราม วัดพลับ เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสอง อายุพระนับแต่แรกสร้างถึงปัจจุบัน สองร้อย ปีเศษ ปลพระสมเด็จวัดพลับสร้างก่อนพระสมเด็จอรหังหนึ่งปี สร้างก่อนสมเด็จวัดระฆัง สี่สิบเจ็ด ปีเศษ พระสมเด็จวัดพลับเนื้อแก่ผงพุทธคุณแลแก่ผงวิเศษมากกว่าพระสมเด็จวัดระฆังเพราะสมเด็จสังฆราชสุขไก่เถื่อนท่านเป็นปฐมบทต้นตำรับการสร้างผงวิเศษแห่งกรุงรัตนโกสินทร์และทรงนิพนธ์คัมภีร์กัมมัฏฐานและทรงเป็นผู้แปลคัมภีร์วิสุทธิมรรคขึ้นเป็นฉบับแรกของประเทศไทยอีกด้วย และอื่นๆมีเรื่องราวเล่าขานต่อๆกันมาถึงต้นสายปลายเหตุของการค้นพบว่า ครั้งหนึ่งได้มีกระรอกเผือกตัวหนึ่งมาวิ่งเล่นอยู่ที่บริเวณลานวัดพลับด้วยความสวยงามของมันเป็นที่สะดุดตาของพระสงฆ์สามเณรและชาวบ้านในบริเวณนั้นอย่างมากจึงช่วยกันไล่จับเจ้ากระรอกเผือกก็ได้หนีเข้าไปในโพรงพระเจดีย์ชาวบ้านก็ช่วยกันกระทุ้งโพรงเพื่อให้กระรอกเผือกออกมาแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นได้ปรากฏพระพิมพ์จำนวนมากไหลออกมาจากโพรงพระเจดีย์ถึงขนาดต้องเอากระบุงหลายใบมารองใส่และเก็บรักษาไว้ซึ่งนับได้ว่าเป็นการแตกกรุครั้งแรกและครั้งยิ่งใหญ่ต้องขอบคุณเจ้ากระรอกเผือกตัวน้อย ที่นำพาไปพบกับสุดยอดวัตถุมงคล พระวัดพลับและนี่ก็คงเป็นที่มาของชื่อกรุพระเจดีย์ว่า กรุกระรอกเผือก นั่นเอง ต่อมาท่านเจ้าอาวาสวัดพลับจึงเปิดกรุพระเจดีย์อย่างเป็นทางการ ปรากฏว่ามีโพรงใหญ่อยู่กลางพระเจดีย์และพบพระวัดพลับอีกเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังพบพระสมเด็จอรหัง อีกจำนวนหนึ่งด้วยมีทั้งพิมพ์สามชั้นและพิมพ์ฐานคู่ สำหรับพระสมเด็จอรหังนั้นสมเด็จพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนเป็นผู้สร้าง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมก่อนที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จจะไปครองวัดมหาธาตุเคยเป็นเจ้าอาวาสวัดพลับมาก่อน ประกอบกับพระวัดพลับเป็นพระเนื้อผงสีขาว และมีส่วนผสมคล้ายคลึงกับพระสมเด็จอรหังมาก จึงสันนิษฐานได้ว่า พระวัดพลับก็น่าจะสร้างโดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชสุข ไก่เถื่อน เจ้าตำรับพระผงเช่นกัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพุทธคุณ มหาโชคมหาชัย อำนวยโชคลาภเงินทองหลั่งไหลเมตตามหาเสน่ห์มหา พระผงพิมพ์โคนสมอหลวงปู่เผือกสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เนื้อสบู่เลือดที่สุดของความหายาก พิมพ์พระโคนสมอหลังยันวัดกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการ พระผงพิมพ์นี้สร้างล้อพิมพ์มาจากพระโคนสมอกรุวังหน้าจังหวัดอยุธยาซึ่งขุดพบในช่วงรัชสมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นพระที่สร้างในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยาซึ่งโด่งดังมาก มีพุทธคุณเด่นด้านแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีเป็นที่นิยมมากในอดีต แน่นอนว่าในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พระอาจารย์สุขสุทธิสาโรได้นำพระพิมพ์โคนสมอนี้มากดสร้างเป็นพระวัดกิ่งแก้วปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก แล้วนำไปให้หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสปลุกเสกการสร้างพระพิมพ์โบราณถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ได้ไปครอบครอง แต่เนื่องจากพระโคนสมอวังหน้ามีขนาดค่อนข้างใหญ่ประกอบกับไม่ได้แกะพิมพ์มาโดยเฉพาะ จึงทำให้วัดกิ่งแก้วกดพระพิมพ์นี้มาเป็นจำนวนน้อยมาก น่าจะมีทั้งหลังเรียบและหลังปั๊มยัน จึงทำให้พระพิมพ์นี้กลายเป็นพระหายากระดับตำนาน เหรียญหล่อหลวงพ่อปลื้มวัดพร้าวสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เนื้อทองผสมแก่ทองวัดพร้าวจังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อปลื้มวัดพร้าวตำบลโพพระยา อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นพระเถราจารย์ยุคเก่าผู้มีตบะบารมีอันแก่กล้ามีสมาธิจิตอันสูงส่ง ประวัติของหลวงพ่อปลื้มนั้นไม่ปรากฏรายละเอียดมากนักทราบแต่ว่าท่านเกิดในราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่บ้านโพพระยาโยมบิดาของท่านชื่อคุ้ม ส่วนโยมมารดาของท่านนั้นไม่ปรากฏนาม หลวงพ่อปลื้มอุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด โดยมีหลวงพ่อม่วงเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อแก้วเป็นพระกรรมวาจาจารย์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมประวัติในส่วนที่ว่าหลวงพ่อปลื้มท่านได้ศึกษาวิปัสสนากรรมฐานและพุทธาคมจากพระอาจารย์ท่านใดนั้นไม่อาจทราบได้ แต่หากจะสันนิษฐานแล้วหลวงพ่อปลื้มท่านคงศึกษาศัพท์วิชาจากพระอุปัชฌาย์ของท่านคือหลวงพ่อม่วงหรือพระอุปัชฌาย์ม่วงซึ่งเป็นพระเถราจารย์ที่เก่งกล้าในพระวิปัสสนากรรมฐานและพระเวทพุทธาคม ซึ่งหลวงพ่อม่วงเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในสมัยนั้น หลวงพ่อปลื้มเมื่อบวชแล้วท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย และการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานมาก ท่านเป็นพระที่มีเมตตาธรรมสูงเล่ากันว่าใครจะอาราธนาท่านไปสวดมนต์ที่ไหน ที่นั้นไม่ว่าจะใกล้หรือไกลท่านจะไม่ปฏิเสธจะ ตลอดการเดินทางในสมัยนั้นแน่นอนว่าเป็นไปด้วยความยากลำบากไม่เหมือนสมัยนี้ถึงแม้ทางและยานพาหนะจะไม่สะดวกหลวงพ่อปลื้มต้องเดินด้วยเท้าเปล่าแต่เพื่อฉลองศรัทธาญาติโยมแล้วหลวงพ่อต้องดั้นด้นไปให้ถึงจนได้ถึงแม้ในระยะหลังๆท่านจะชราภาพมากถึงขนาดเดินไม่ไหวทางเจ้าภาพก็ส่งแคร่มารับท่านไปท่านก็รับนิมนต์ของชาวบ้านที่มาชาวบ้านในสมัยนั้นต่างเคารพรักและศรัทธาในตัวท่านมากถึงแม้หลวงพ่อปลื้มท่านจะมรณภาพไป นานแล้วแต่ทว่าด้วยกิตติคุณความศักดิ์สิทธิ์และคุณความดีของท่านที่ได้สร้างไว้หลวงพ่อปลื้มจึงกลายเป็นตำนานแห่งศรัทธาของชาววัดพร้าว ตำบลโพพระยา จังหวัดสุพรรณบุรีมาตราบเท่าทุกวันนี้ หลวงพ่อปลื้มวัดพร้าว ตำบลโพพระยา อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านเกิดเมื่อในราวปี ศ สองพันสามร้อยเก้า พระเพชรหลีกวัดใต้เจ้าคุณทักษิณคณิสร สายปุญญคงโต เนื้อผงพุทธคุณผสมว่านมงคลหลังพระจารย์เต็มสูตรวัดใต้ วัดอินทรารามใน ปัจจุบัน ธนบุรีกรุงเทพมหานคร เครื่องหมายสี่เหลี่ยมประวัติท่านเจ้าคุณทักษิณคณิสร วัดใต้เดิมชื่อสายเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด โยมบิดาชื่อบัวโยมมารดาชื่อแจ่มพื้นเพเป็นคนทางสมุทรสงครามท่านบวชเณรที่วัดราชบูรณะอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม และได้เข้าเรียนหนังสือและศึกษาพระธรรมจากสำนักท่านอาจารย์แก้ว ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด จึงได้อุปสมบทณวัดราชบูรณะเช่นกัน โดยมีพระอธิการเพ็งเป็นพระอุปัชฌาย์พระอาจารย์ศรีเป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลังจากนั้นอีกสองพรรษาจึงได้ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดสุทัศน์เทพวราราม กทม และได้ฝากตัวเป็นศิษย์สมเด็จพระวรรณรัตน์ แดง ซึ่งเชี่ยวชาญในด้านวิปัสสนาธุระ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ท่านก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่พระครูสุนทรศีลวัฒน์ ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดโพนิมิตร และในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ท่านเจ้าคุณก็ได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นเป็นที่พระทักษิณคณิสรบวรสังฆสุทธิการวิจารณโกศลสกลสังฆนายกปิฎกธรรมรักขิตพระราชาคณะสถิตณวัดโพนิมิตร และต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะปราจีนบุรี ต่อมาได้ย้ายมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดอินทราราม ใต้ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก จนกระทั่งมรณภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สิริอายุได้ แปดสิบแปด ปีพรรษาที่ หกสิบหก นาม พระเพชรหลีก ความหมายก็คล้ายสกุลดัง หลีกภัย เพราะพุทธคุณจะเน้นให้ สิ่งชั่วร้ายชั่วร้ายต่างๆสร้างกันอยู่สองวัดคือวัดใต้หรือวัดอินทารามธนบุรีและวัดอ่างศิลาจังหวัดชลบุรีแต่ที่นำเสนอนี้เป็นของฝั่งธนบุรีสร้างโดยเจ้าคุณทักษิณคณิสร สายปุญญคงโต มีเอกลักษณ์เป็นหนึ่งเดียวตั้งแต่เนื้อหามวลสารที่มีความแห้งและละเอียดมากเมื่อจับบ่อยๆจะมีลักษณะมันวาวองค์ที่สวยๆผิวดีๆจะมีฝ้านวลด้านหลังองค์พระจะมีรอยจานทุกองค์เป็นตัวอักษรขอมตัวนะโมพุทธายะห้าตัวถือเป็นลายเซ็นที่เซียนไว้ส่องมองแยกเก๊แท้ แต่ที่เห็นเด่นเป็นสำคัญคือเมล็ดข้าวเปลือกทนสิทธิ์หายากที่ท่านพระคุณเจ้าบรรจงค้นหาคัดมาบรรจุไว้ในองค์พระเพราะเป็นเมล็ดข้าวที่สามารถหลีกรอดมาจากนกหนูในนาเอามาตำก็ไม่แตกเอามาซาวก็แยกไม่เห็นเอามาหุงก็ไม่สุกเรียกว่าซุกซ่อนตัวจนหลุดพ้นอุปสรรคภัยอันตรายนานาประการมาได้ตลอดจนเป็นที่มาของสุดยอดวัตถุมงคลหายากนี้แลลอ